มาเราก็มาต่อกันเลย <coughs> นี่นะครับตัวนี้ กาวเขาละลาย ถ้า พูดถึงนะถ้าว่ากาวละลายก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยจะขยับพอขยับปุ๊บสายไฟตัวนี้ก็จะขยับตาม <coughs> เนี่ยสายไฟตัวนี้ก็จะขยับตามพอขยับตามปุ๊บจะมีเส้นทองแดงเล็กๆเนี่ยเล็กกับเส้นผมอีกอยู่ตรงเนี้ย ก็จะขาด นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหยอดกาวให้ก็แล้วกัน หยอดกาวทิ้งไว้ ก็จะหยอดกาวทิ้งไว้ นี่นะครับเขาเป็นกาวแล้ว กาวเขาหลุด <coughs> เนี่ยก็หยอดลงไปเลย หยอดเข้าไปเลย ตั้งทิ้งไว้ โอ้ แค่นี้ครับหยอดทิ้งไว้ เดี๋ยวให้กาวเขาติดดีๆแล้วก็ประกอบแต่ตอนนี้เราก็มาล้างตัวนี้กันต่อ นี่นะครับเนี่ยตัวนี้หมุนดี ตัวนี้หมุนดีนะครับเดี๋ยวผมจะฉีดโซเนกเข้าไปล้างด้านใน พวกเศษคราบเศษอะไร นี่นะครับผมจะไม่นั่นเดี๋ยวเผาสึกมากแล้วก็จะคอน <coughs> แล้วก็ล้าง นี่แล้วเราก็ล้างแบบนี้แล้วก็หมุนดูว่าคล่องไหม ถ้าคล่องแล้วเราก็เช็ดออก ไม่มีเศษดำไหม เห็นไหมครับไม่มีเศษดำเลยเนี่ยไม่มีเศษขี้ผงเศษอะไรเลย นี่ ตัวนี้ถือว่าโอเคครับตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะครับเป็นมอเตอร์ด้านหน้า แล้วก็เช็ดออก เช็ดคราบที่ว่าเศษสกปรกเศษอะไรเช็ดออกนี่ เช็ดออกเลย <coughs> โอ้ยเป็นหวัดครับ นี่เห็นไหม เช็ดออกเลย นี่ ก็ประมาณนี้ <coughs> ก็ไม่เท่าไหร่นิดเดียว นี่ โอเค เราก็มาดูตัวนี้ ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ฉีดเข้าไปเลยล้างข้างใน เอามอเตอร์ใส่เข้าไป นี่ ล้าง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 หมุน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 เนี่ยครับ มานี้ อ๋อ กระเด็นเต็มเสื้อเลย นี่ นะ ตัวนี้ดีครับนี่เห็นไหมดูการหมุนของเขา เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าตัวนี้ตัวหน้าจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ส่วนมากที่มีปัญหาคือตัวหลังครับเพราะว่าเขา ดูดเศษสิ่งสกปรกพวกฝุ่นพวกอะไรเข้าไปข้างในก็ไปเกาะอยู่กับ ตัวเพลาครับทำให้ไม่หมุนเนี่ย นี่เห็นไหมเห็นการหมุนของเขาไหมนี่ เห็นไหมครับ ยังไม่หยุดเลยหมุนเบาๆเอง เอาละครับตัวนี้ก็โอเคถือว่าโอเคนะครับแล้วผมก็จะเช็ดปลายเพลาออก โอ้ นี่แค่นี้เอง แล้วก็นำกลับไปใส่ที่เดิม ก็หาอะไรมาแหย่ขึ้นมาเดี๋ยวเช็ดตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง นี่นะ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยครับงานง่าย งานไม่ยากตัวนี้ไม่ต้องรื้อ ไม่เหมือนกับทุกตัว เพราะว่าทุกตัวเราต้องรื้อออกเนาะ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเวลาหมุนเข้า หมุนทวนเข็มนาฬิกาเลย ถ้าหมุนออกต้องหมุนไปทางขวามือนะครับ <coughs> หมุนเข้าไปให้ติดกิ๊บเลยนะครับเพราะว่ากิ๊บเขาทำมายันพอดี หมุนเข้าไปมันติดกิ๊บเลย นี่พอถึงกิ๊บปุ๊บแล้วเราก็หยุด แล้วก็มาดูตัวนี้กันเหมือนเดิม ตัวนี้ติดหรือยัง นี่ติดแล้วตัวนี้ เราดูก็ตัวนี้เราก็ถอดอันนี้ออกแต่ก็ค่อยๆนะครับเนี่ยตัวนี้ท่อทองแดงจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ตัวนี้จะมีท่อทองแดงตรงนี้เดี๋ยวเราก็ มาแกะตัวนี้ดู ว่าโอเคไหม นี่ครับจาระบีเขาละลายหมดแล้ว เดี๋ยวจาระบีกระป๋องผมมันหมดหน้าจาระบีทนความร้อน ก็เลยไม่ได้นั่น นี่ เอาตัวนี้ไปแทน นะครับ จะแตกต่างกันเห็นไหมจาระบีเต็มรูกับจาระบีไม่มีเห็นไหมครับ นี่ จะแตกต่างกันตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าเอาตัวใหม่ใส่ไปนี่ตัวใหม่นะครับตัวนี้ตัวเก่า นี่ครับความแตกต่างเห็นไหม นี่ เพื่อหาเศษผ้าเศษอะไรเช็ด เศษคราบที่ฝุ่นออกนะครับ เช็ดออกแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เอา มือลื่นครับโดนน้ำมัน ก็ใส่เข้าไปเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเนี่ยแบบนี้แล้วก็กดเข้าไป นี่ นี่ โอเคครับเรียบร้อย มาแล้วก็มากดพัดลม ใกล้เสร็จแล้วครับตัวนี้ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆไม่มีอะไรมากคลิปนี้ <coughs> ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะ นี่แน่นแล้วครับเห็นไหมครับเมื่อกี้มันหลวม นี่ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราก็มาลองเทสก่อนปิดฝา นี่ครับขันพยายามขันตรงข้ามกันนะครับให้เท่ากัน พยายามขันให้เท่ากันอย่าให้อีกข้างหนึ่งเอียงอีกข้างหนึ่งสนิทนะครับเพราะว่ามอเตอร์จะไม่หมุน โอเค แล้วเราก็มาใส่ตัวนี้ตัวประกบของเขานะครับ ใส่เข้าไป <coughs> โอ้ย ทรมาน เราก็ลองเอามือหมุนดูนะครับ ว่าหมุนคล่องไหม นี่ครับถ้าหมุนไม่คล่องเราก็ค่อยๆขยับให้หมุนให้คล่องนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าข้างไหนเขาจะแน่นข้างไหนเขาจะตึงนะครับนี่ ก็อาจจะฝืดจระบีครับเพราะว่าเป็นของใหม่ แล้วก็ขันพอตึงๆมือพอ นี่หมุนแล้วสนิทแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราก็ มาประกอบ ก่อนที่ว่าเราจะนั่นเดี๋ยวเราลองก่อนเนาะ ลองประกอบดูก่อน เผื่อว่าจะหมุนปกติไหมเดี๋ยวผมต้องหยอดกาวตัวนี้ให้เขาก่อนนะ อ๋อตัวนี้แน่นครับตัวนี้ไม่ต้อง แล้วก็ ใส่แผงวงจรแล้วก็ลองเปิดดู ใส่แผงวงจรแล้วก็ลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กดู <coughs> ว่าหมุนปกติไหมอะไรไหม ถ้าทำก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมีไฟแล้วตอนนี้อันตรายครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนจะช็อตเราหรือตรงไหนจะไม่นั่นนะครับเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนี่เปิดที่ตุ่ม นี่ครับเปิดตุ่มแดงเลยก็ยังอยู่ที่15องศาเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ถ้ายังอยู่ที่15องศาเหมือนเดิม ความเย็นออกแล้ว <coughs> ก็เดี๋ยวเราก็ลองมาวัดดู เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะ เปิดที่15ลดลงมาอยู่ที่18เนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูคลิปนี้ก็ตอนที่จะประกอบผมไม่ให้ดูแล้วเนาะ เพราะว่าตอนประกอบก็ไม่มีอะไรมาก แค่ใส่ฝาใส่อะไรก็โอเคแล้ว แม็ก โอ้ยหลุด เดี๋ยว นี่นะครับ32อ่ะ27 25กล้องน่าจะเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวผมซูมให้ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆ เปิดที่15นะครับ ตอนแรกเราได้เท่าไหร่19 18เนาะ ในประมาณ18 19ตอนที่ว่าเราวัดก่อนที่เราจะล้างมอเตอร์ ไปดูตอนนี้มอเตอร์จะ เหลือเท่าไหร่เปิดที่15ก็จะจบแค่ วัดให้ดูแค่นี้นะครับ แล้วก็ประกอบด้านหน้าด้านหลังแค่นี้ ส่วนที่จะประกอบนั้นก็ไม่มีอะไรมากแล้วแค่ใส่ฝาอย่างเดียวเนาะ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ก็ลมร้อนก็ออกปกติ <coughs> แล้วก็ผมก็จะเช็ดเศษฝุ่นเศษอะไรให้ลูกค้าแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก เครื่องนี้ ล้างมอเตอร์อย่างเดียว โอเค เย็นเจี๊ยบ 19.6 นี่ 19.6 นะครับ ก็ประมาณนี้ เปิดที่15ได้ 19.6 อุณหภูมิไม่ได้นะครับ หมดละ20ถ้าเราเปิดต่ำสุดคือ5องศาถ้า5องศานี่คือว่าอุณหภูมิก็จะลดลงอีก หน้ามิเตอร์ก็จะลดลงอีกเยอะเลย ตอนนี้20 19.9 ตอนที่เราวัดมัน18กว่าๆเนาะตอนที่เราวัดเพราะตอนนี้ก็ล้างใหม่อะไรใหม่ก็มันก็จะหนืดจะระบีมั่งหนืด น้ำมันบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ มันต้องใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วก็อุณหภูมิก็จะตกมาเหมือนเดิม 19.7 ถ้า 19.8 นี่ถือว่าโอเคตรงเป๊ะ เพราะว่าในคลิปมัน 19.8 เดี๋ยวเรามาลองลดอุณหภูมิดูเนาะตอนนี้อุณหภูมิก็ใกล้เคียงกันแล้วครับเดี๋ยวเราลดลง 12 13 19 8 7เอาที่ต่ำสุดคือ5องศานะครับที่ผมเทสเครื่องประจำเลย คือ5องศา <coughs> ความร้อนก็จะเริ่มได้ที่แล้วครับตอนนี้ ออกปกติ นะครับลดลงเรื่อยแล้วต่ำลงเรื่อยต่ำลงเรื่อย เอาใส่แบบนี้เลยเพื่อที่ผมจะหนีบนะครับ อยากรู้อุณหภูมิจริงๆ เอา ใส่แตก <laughs> ใส่แตกเลยครับว้ายเมื่อกี้เนี้ยที่เอาไปงัดใบพัดนะครับหักเลย 19 18 ตอนนี้จะเริ่มลดลงเลยแล้วครับเห็นไหมเพราะว่าความเย็นเขาจะเริ่มได้ที่แล้ว เห็นไหมครับ เปิดที่5องศา ตอนนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ 17.5 .3 .2 .0 เดี๋ยวดูครับว่ามันจะลดลงไปได้เยอะแค่ไหน เพราะว่าพวกคราบจระบีพวกน้ำมันพวกอะไรจะเริ่ม ทำปฏิกิริยาร้อน ร้อนแล้วครับจะเริ่มละลายตัวก็จะนี่ก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นตอนนี้ ให้หมุนได้คล่องกว่าเดิม16 กว่า ถ้าลดต่ำลงมาถึง10องศานี่ผมถือว่าโอเคเลยนะแอร์ตัวเนี้ย15.7 15.6 เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะปิดคลิป ความร้อนด้านหลังก็โอเค ออกโอเคนะครับความร้อนด้านหลัง 15.5 ไอ้ 15.1 ตอนนี้เป็นอุณหภูมิด้านนอกด้วยนะครับเอามารวมกัน ก็เลยแบบลดลงช้าหน่อยแต่ถ้าอยู่ในเต็นท์ก็อุณหภูมิก็จะลดลงเร็วนะครับ 14.9 เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ ทำวันนี้ก็อีกเมื่อไหร่ก็ประมาณสัก2 วัน 3 วันนะครับคลิปนี้ก็จะได้ลง ก็จะได้ดูช้าหน่อยคลิปนี้เดี๋ยวผมไปไล่ตัดคลิปก่อนๆที่ว่าเหลืออีก EP หนึ่งเป็น EP สุดท้ายที่ต่อจาก EP 6 นะครับเป็น EP สุดท้าย EP วัดความเย็นเหมือนกัน ก็ฝากติดตามด้วยฝากกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย <coughs> ก็ที่ว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็เอามาก็นี่แหละครับมาซื้อพวกเครื่องมือซื้อพวกอะไรนี่แหละครับ พวกสายยางพวกอะไรนี่นะครับเอาไว้ เป็นเครื่องมือ เอาไว้ทำซื้อพวกกาวพวกโซแนกพวกน้ำยาอะไรอย่างนี้แหละครับ ก็อย่ากดข้ามโฆษณาผมเลยนะดูโฆษณาผมด้วย จะได้มีรายได้มาทำ คลิปนี้ไปเรื่อยๆมีเครื่องมือใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากด้วย นี่ครับเอาละ 14.5 นิ่งแล้วครับ นิ่งแล้ว เพราะอากาศโดยรวมด้านนอกนี่มันก็อุณหภูมิก็ตก30กว่านะครับเขาก็จะเอามารวมมาบวกกัน มันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ 14.4 นี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าอยู่ในเต็นท์ก็ถ้าเปิด5องศาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก9องศาในเต็นท์ เพราะผมเคยวัดแล้วหน้าแอร์ในเต็นท์9องศา ก็ถือว่าเย็นจนหนาวแล้วครับ โอเคครับ ก็ ฝากจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวตอนประกอบตอนอะไรก็ ไม่ต้องดูก็ได้ครับ เพราะว่ามีแล้วตอนประกอบเนาะเดี๋ยวผมก็จะไปล้างตัวนี้ให้ลูกค้า ล้างข้างหน้า แล้วก็ ตัวนี้ให้ลูกค้าเพราะว่ามันมีเศษดำๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปล้างให้ลูกค้า ก็ไม่เท่าไหร่เนาะก็ไม่ต้องดูก็ได้ เอาละครับ ยังไงก็ฝากจบคลิปไว้ที่ 14.2 องศานะครับ ก็ถือว่าเย็น ก็ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆ คือว่าคลิปลัดรวบไปเลย อันไหนถ้าไม่จำเป็นก็เดี๋ยวจะตัดออก ถ้าไหนจำเป็นก็จะเอาไว้ให้ดูนะครับเอาละครับ ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะว่าผมจะมาทำอะไร ว่าจะมาซ่อมแอร์ตัวไหนเกี่ยวกับอะไรเป็นแบบไหนยังไง ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้เรื่อยๆนะครับ แบ่งกันดู แชร์ประสบการณ์กันที่ผมซ่อมมาเผื่อลูกค้าคนไหนทำเองได้อะไรได้ก็จะได้ ไม่ต้องอะไรมาก นี่ 14.1 โอเคเลยครับ 14.1 แล้ว นี่ 14.1 ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิ อ่ะ จะพูดมากก็ยาวไป เอาละครับ แค่นี้ละครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อดู รับชมคลิปต่อไปของผมฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องวิมานแอร์ช่องน้อยๆนะครับ ฝากไว้ด้วย ขอบคุณครับ